คุณผู้ชมครับครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ อี เอส จี นะครับแต่ว่ายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นผลงานของรัฐบาลที่เราเป็นที่หนึ่งของอาเซียนได้นะครับ
ค่ะคือเราเป็นที่หนึ่งใน เอส ดี จี ใช่ไหมคะทั้งนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งของบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ย
อ่าครับ ครับ
ได้รับการส่งเสริมรณรงค์ให้ดำเนินธุรกิจด้วย อี เอส จี
อี เอส จี ฮะ
นะคะ E ก็คือเรื่อง environment
ครับ
นะว่าถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยอย่าปล่อย pollution
อืม
อย่าไปสร้างมลพิษไม่ว่าทางน้ำทางอากาศทางดินอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ต้องทำสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการรีไซเคิลมีเรื่องของการที่เราจะใช้พลังงานให้น้อยลงสินค้าใช้น้ำน้อยสินค้าใช้น้ำมันน้อยอะไรต่างๆนานาแล้วนั่นคือตัว
ครับ
E แต่ในขณะเดียวกันตัว S ก็คือ social
ครับ
ก็แปลว่าเวลาเราทำธุรกิจนะอาร์ต
อา
เราต้องคิดว่าธุรกิจของเรานั้นเนี่ย
เชื่อมโยงอะไรยังไง
ไปทำอะไรที่ก่อให้เกิดคุณภาพชีวิตของคนในสังคมหรือไม่
ครับ นี่ต้องคิดข้อนี้ด้วย
ถูกต้อง
ครับ
เราต้องเป็น social enterprise หมายความว่าเป็นองค์กรธุรกิจที่ใส่ใจสังคมหรือแม้แต่เราทำธุรกิจเราทำเป็น
อืม
social business ก็แปลว่าอะไรในการทำธุรกิจของเรานั้นเราจ้างคนทางสังคมทำงาน
อืมครับ
ทำให้คนมีงานทำทำให้คนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นอันนี้คือ social
ครับ
อาจจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เรามีเกิดโควิดเนี่ยนะครับบริษัทธุรกิจต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็ปฏิบัติตามหลักนี้ดังนั้นจึงมีบริษัทธุรกิจต่างๆใช้เงินเนี่ยบางแห่งใช้เป็นพันๆล้านเลยนะครับ
อืม
ในการแจกหน้ากากแจกเจลแจกอาหารซื้อยาซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆให้ตามโรงพยาบาลให้ตามชุมชน
ครับ
นี่คือโซเชียลส่วนข้อสุดท้ายนะครับตัว G ก็คือ governance
อาครับว่าไง
ธรรมาภิบาล
ครับ
นะครับ
มีอะไรบ้างครับ
ทำอะไรจะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ครับ
นะครับทำอะไรต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนะคะทำอะไรนั้นเนี่ยจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
อืม ครับ
ทำอะไรนั้นต้องเคารพกฎหมายทำอะไรนั้นต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นหลักการของการที่เราทำธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาลซึ่งจะเห็นได้ว่ารัฐบาลเองนั่นแหละเป็นตัวอย่างของธรรมาภิบาล
อืม ครับ
เพราะอาจจะเห็นว่ารัฐบาลนี้เนี่ยใครพยายามที่จะหาเรื่องว่ารัฐบาลนี้โกงนะหาไม่เจอ
หาไม่เจอมีแต่ข้อกล่าวหาเออ
มีแต่ข้อกล่าวหาแบบเลื่อนลอยแต่ว่ารัฐบาลนี้เป็นต้นแบบของธรรมาภิบาล
ครับ อืม
แล้วในในที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อเมื่อเป็นเช่นนี้บริษัทใหญ่ๆของประเทศไทยเรานั้น
ครับ
ก็ทำธุรกิจด้วยธรรมาภิบาล
ครับ
เพราะฉะนั้น อี เอส จี จึงเป็นหนึ่งในนโยบาย ของรัฐบาลที่ส่งเสริมให้ธุรกิจใหญ่ๆทั้งหลายในประเทศไทยดำเนินการตามนี้ค่ะ
ไม่ให้ชื่นชมได้ยังไง เราบอกว่าเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ยกยอปอปั้นนะ แต่ว่าเราอยากให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นในมิติของการทำงานจริงๆ
ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นแต่กว่าจะทำงานได้เนี่ยมันมีหลากหลายประการ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนายกตู่นอกจากจะแก้ปัญหาแล้วยังพัฒนาในส่วนที่จำเป็นด้วยค่ะ
อืม ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วครับในการพัฒนาในสิ่งต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาได้ครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการที่จะพัฒนาเข้ามาให้มันทัดเทียมหรือว่าเท่าเทียมกับเราอาณารยประเทศนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับความยั่งยืนนี่แหละครับที่ตอนนี้เนี่ยเราทุกคนต้องให้ความสำคัญครับ